ก็ว่าได้นะวันนี้โอเคนะบอกความลับไปเลยนะวันนี้ผมถ้าทำแล้วทำจริงคนนี้นะครับหนึ่งบาทนะครับคุณตันนะครับได้อ่าได้เสนอมาแล้วนะครับอ่าในราคาหนึ่งหมื่นบาทครับใครจะให้มากกว่านั้นนะครับอ่าขอได้เลยยกมือได้เลยนะครับ อ่าหนึ่งหมื่นบาทครับ วันนี้ท่านอาจารย์วสันต์จะสู้ไหมครับ อ่าอ่า นะครับ อ่าครับหนึ่งหมื่นบาทครับ อ่าช่วยเท่าแก่หน่อยแล้วตอนนี้นะฮะอ่าคุณตันนะครับได้อ่ามีความประสงค์นะครับตอนนี้ให้นะในการประมูลหนึ่งหมื่นบาทนะครับ อ่าขอใครครับใครจะให้อีกไหมครับผม อ่ามาเลยครับจะมอบของแล้ววันนี้นะครับเต็มๆเลยนะครับ อ่านะครับก่อนที่จะไปนะมอบด้วยนะครับแล้วก็ประมูลด้วย หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับอ่า ไม่มีใครสู้ อ่าอาจารย์วสันต์หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับผม อ่านะครับเอาสู้กันแล้วครับตอนนี้ อ่าหนึ่งหมื่นหกพันบาทครับท่านอิชิตันครับผม
ขออนุญาตนะครับผม อาจารย์อาจารย์มาตรงฝั่งนี้ครับอาจารย์
หมื่นแปดครับอาจารย์วสันต์ไม่อาจารย์วสันต์ให้หนึ่งหมื่นแปดพันนะครับ
มองกล้องก่อนครับผมมองกล้องก่อนนะครับ
อ่าหมื่นเก้าครับอ่าคุณตันนะครับ
ขออนุญาตมองกล้องก่อนนะครับ
อ่าหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทแล้วนะครับตอนนี้
พร้อมครับผมหนึ่งสองสามครับผม ขออีกครับผมหนึ่งสองสามครับผม
ผ่านการประมูลนะครับผมบอกได้ว่าอนาคตเราจะก้าวข้ามจากคำว่าเก๊และแท้นะพระองค์แต่ละองค์มีค่าต่างๆอะไรบ้างเพราะฉะนั้นกาลเวลาจะบ่งบอกได้เลยและสิ่งเหล่านี้มนุษย์เราไม่สามารถสร้างได้ยกเว้นธรรมชาติครับก็คือธาตุนะครับก็คือธาตุรองที่อยู่ในเครื่องตรวจในโอลิมปัสแลมป้าของท่านอาจารย์พัฒน์เมืองชนนั่นเองนะครับ
มองกล้องนะครับผมมองกล้องนี้ก่อนนะครับ อาจารย์ครับอาจารย์ครับมองกล้องก่อนอาจารย์อาจารย์ครับ
นะที่ผมทำงานตรงนี้มาประมาณ สี่ห้า ปี
พร้อมครับผมหนึ่งสองสามครับผม
นะครับได้เรียนรู้ตรงนี้มาพอสมควรว่าเราสามารถที่จะนำพระของพี่น้องประชาชนที่ได้ครอบครองมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่านะมาจนถึงวันนี้นะครับ
ขออีกภาพครับพร้อมครับหนึ่งสองสามครับผม
หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับตอนนี้นะอยู่ที่อาจารย์
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับอาจารย์อาจารย์เข้าไปเลยครับอาจารย์อาจารย์เข้าไป
เอาละสิงงเลยตอนนี้พูดไปพูดมา
ไปเลยครับอาจารย์อาจารย์เข้าไปเลยครับ
อ่า